違うわ。うん。
誰？割と白い。
私たちはそれぞれの戦隊のリーダー。姿形、男も女も関係ない。大切なのは心よ。
うんうん。それがスーパー戦隊魂だ。
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโชว์คุณธรรม เรื่องอะไรก็ได้ที่เป็นเรื่องบันเทิง เออ ใครเออจากที่ดูดูฉากฉากฉากเมื่อกี้ไปเมื่อกี้นะครับอ่าซึ่งฉากนั้นมาจากอ่าไอมิไอมินิ spin-off ยาอ่าเขาว่าเขาว่าการโลกจากเซคเจอร์ spin-off นั่นเองเออชื่อภาคก็ชื่อภาค spin-off ชื่อภาคก็ช่างเถอะเออที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับอ่าเซนไคเรสนักรบสีแดงปริศนาที่รูปร่างหน้าตาคล้ายเซนไคเซอร์แต่ตัวสีแดงกว่าอ่าอ่ามาโผล่มาเพื่อ โอ้ยหัวหน้าทีมซุปเปอร์สไตร์ต้องไปสีแดงงั้นนั้นฉันเป็นหัวหน้าด้วย กูกูนี่แหละกูนี่แหละหัวหน้าทีมเซนไคเจอร์อย่ามาแย่งตำแหน่งกูอ่าสีสีแดงแล้วไงกูก็แดงไงแต่แต่ก็ผสมขาวหน่อยนะ แต่ทุกอย่างก็จบไปด้วยดีนะครับผมเห็นไหมเนี่ยมันกอดคอสนิทกันใจเลยฮะแต่ไม่ spoil นะครับผมว่าว่ามันจบเป็นไงและใหญ่และใหญ่ตอนดูกูดูไม่รู้เรื่อง เฮ้ยแต่อย่างเออดูแต่ฉากต่อสู้ด้วยเออกูก็ดูกูดูไม่รู้เรื่อง แต่ว่าที่สำคัญมาก ที่สำคัญมากนะคือ การมาของเราพวกนักรบหัวหน้าที่เป็นสีขาวเป็นหลัก อ่าครับเออจริงๆก็มีบางตัวที่ที่เป็นสีแดงนี่หว่าแต่แต่ก็มีส่วนแต่ก็มีสีขาวครึ่งหนึ่งเป็นส่วนใหญ่แล้ว ฮะและที่พีคไปกว่านั้นก็คืออ่าเออนินจาไว้เผยร่างมันด้วยด้วยนั่นคือนั่นคือเจ้าหญิงซารุฮิเมะ เออเผยมาทั้งร่างคนร่าง มาทั้งร่างคนเลยเออ เออมาทั้งตัวแสดงเลยเออผมเออนะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าไอซิไอไอไอเจ้าเซกเจอร์หรือไอเจ้าไคโตะนี่มันแม่งได้เจอไอพวกนักรบเซนไตนักรบเซนไตสีขาวครึ่งแดง ได้ไงเนี่ยเจอในนิมิตหรือเปล่าหรือว่าเจอในมิติควอนตัมกันแน่เออเนี่ยแต่ที่ แต่ที่เนี่ยอ่าซึรุฮิเมะหรือหรือนินจามาก็มาบอกกับไอ้เจ้าไคโตะว่าว่าเฮ้ยหัวหน้าซุปเปอร์เซนไตนี่ไม่จำเป็นต้องต้องเป็นสีแดงเสมอไปนะแล้วเป็นสีแดงก็ได้ขนาดขนาดใจยังเป็นยังเป็นหัวหน้าทีมคาคุเรนเจอร์ได้เลยเออทำไมกูต้องทำเสียงแมงด้วยวะ <laughs> อ่าแล้วทำไมผมต้องทำคลิปเรื่องนี้ด้วยอ๋อไม่ใช่เพราะเรื่องอะไรหรอก อ่ายังจำยังจำที่ไอ้บทสัมภาษณ์ของคุณ คุณเอ่อชิรากุระพีได้หรือเปล่าครับผมอ๋อ อ๋ออันนี้หน้าตาเขาจริงๆเลยอ่าแบบ ว่าว่าเหมือนเหมือนเขาเหมือนเขาบอกใบ้ว่าเออเดี๋ยวมีน่าจะมีพวกเซนไตซุปเปอร์เซนไตรุ่นพี่โผล่มาแหละแต่จะไม่เหมือนในโกไคเจอร์นะเออเออแล้วมันไม่เหมือนยังไงล่ะเนี่ยเออพอมาดูฉากนี้ไอ้ฉากไอ้ไอ้เจ้าไคโตได้เจอกับเราเราเรารุ่นพี่เซนไต ไอ้ครึ่งครึ่งขาวครึ่งเละครึ่งแดงเนี่ยเออครึ่งสีขาวครึ่งสีแดงนี่ผมในในมิติควอนตัมหรือไม่ก็ในภาพนี้ไม่อะไรว่าเราไม่พอจะคิดได้ว่าหรือ หรือว่าเรารุ่นพี่ซุปเปอร์เซนจะมาแนวนี้มาจะมาแบบเออภาพนี้หรือมิติควอนตัมหรือมาอะไรมาผลใน อะไรนี้เปล่านะหรอเออ อ่าแล้วแล้วเออแล้วผมมาแล้วจะโผล่แล้วผมมาแบบไหนอ่ะเออถ้าในซีรีส์เซนไคเจอร์มีบททดสอบอะไรอ่ะบททดสอบให้ อ่าบททดสอบให้กับพวกเซนไคเจอร์ให้เรียนรู้อะไรอ่ะพอเรียนรู้เสร็จแล้วจะมี จะจะเห็นท่านี้เรารุ่นพี่เซนไตมามอบให้พลังอะไรอย่างนี้เปล่าอ่าไม่รู้เรื่องว่าในนี้หรือมิติควอนตัมเนี่ยฉากฉากอะไรไม่ขาวขาวจั๊วสว่างจ้าเหลือเกิน ไม่แน่เนี่ยไม่แน่ไอ้พวกรุ่นพี่ซุปเปอร์เซนอาจจะมาแบบแบบฉากฉากในภาคนี้หรือมิติควอนตัมแบบนี้ฉากเดียวเลยหรือเปล่าอ๋อ แต่ แต่ว่าแต่ว่านะ ซีรีส์เซนไคเจอร์เป็นเรื่องแนวเออโลกคู่ขนานอะไรว่าอะไรนะครับผมไม่รู้ไม่รู้ไอ้พวกรุ่นพี่ซุปเปอร์ใจนี่จะมาในรูปแบบเออก็ตัวละครเด้อแหละแต่ว่าแต่ว่าจะเป็นตัวตนอีกอีกโลกคู่ขนานหนึ่งอะไรอะไอ้โลกไอ้ตัวตนโลกคู่ขนานก็หมายถึงโลกเซนไคเจอร์แหละนะครับผมอะไรไอ้พวกรุ่นพี่ในโลกของเซนไคเจอร์เนี่ยอาจจะเป็น อาจจะเป็นแค่คนธรรมดาเนี่ยหรอหรือผม จี้จี้อยู่ดีก็เกิดก็เกิดจับก็เกิด นึกออกว่าตัวเองในในจักรวาลคู่ขนานเป็นนักรบซุปเปอร์เซนไตมาก่อนเลยมาแปลงร่างสามารถแปลงร่างเพื่อมาช่วยพวกเซนไคเจอร์ เออมามากระทืบพวกพวกโทจิเทนเนี่ยอ่าโทจิแองอ่ะ ผมรู้นะ แต่ถ้ามาแบบนั้นผมอยากให้มาแบบทีๆดีกว่าอ่าไม่ ไม่งั้นเซนไคเจอร์ก็ก็ก็หมดก็ก็โดนแย่งซีนหมดอะดิแย่งซีนหมดไปเองไปเดี๋ยวนึก จะมาเนี่ยไหนอะไรก็ว่าไปนะครับผมแต่แต่แค่มาแบบนี้แล้วนี่แฟนๆซุปเปอร์เซนไตรุ่นเก่ารุ่นรุ่นรุ่นไหนหรือจะรุ่นไหนก็ชื่นใจแล้วล่ะเหรอ เอ้ย
形。
นะไอหัวหน้าซุปเปอร์เซนไตไม่ต้องจะเป็นตัวสีเป็นสีแดงตลอดไปนะอ่าจนจะรู้กันเป็นหัวหน้าซะไม่เสียงเสียง <laughs> ทำไมเสียงแล้วล่ะเออ เอาละฝาฝาด้วยล่ะไอ้รุ่นน้องเออเออ เห็นคำพูดนี้แล้วอะไรหัวหน้าไม่จำเป็นต้องเป็นสีแดงเสมอไปฮอนึกถึงคำพูดนี้เลย
เป็นฮีโร่ได้เหรอ
ก็นั่นแหละครับเหมือนคำพูดเอาไม้เนี่ยเธอเองก็เป็นฮีโร่ได้เหมือนกันนะแต่ถ้าเป็นฉบับเธอเองก็เป็นนักล่าหัวหน้าซุปเปอร์สไตล์ได้เหมือนกันนะรุ่นน้องทำไมเราต้องถามเสียงแข็งในตอนภาคซื้อทีนี้ด้วยวะเนี่ยเฮ้อ แต่ว่ากูงงอย่างเดียวก็คือไอชิชิเระทำไมมาในร่างสุดยอดร่างโอไลออนเนี่ยฮะทีคนอื่นแม่งมาในร่างหลักไปเลยนะเหรอทำไมมึงโชว์ร่างสุดยอดคนเดียววะหรือเพราะหรือเพราะร่างร่างสุดยอดมึงนี่เป็นสีชื่อชิชิเลสโอไลออนแต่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 ชุดอย่างดันสีขาวอะไรอย่างเงี้ยเออเออเออ แต่ก็ใจเลยนะเออก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ก็ไม่อะไรแล้วครับนะ แล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามถ้าไม่ชอบและก็กดติดตามและมาคอมเมนต์กันด้วยนะเด้อ
諦めない歯車で心動かせ。